บราวนี่นึ่ง ไม่ใช้ไข่ไก่ ไม่ใช้เนย ไม่ใช้เครื่องตี ทำง่ายมาก ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำช็อกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 85 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงโดยประมาณ ป้าใช้ช็อกตัวนี้นะคะ หาซื้อได้จากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ หรือตามโลตัส ตามแมคโครก็มีขาย ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ นำหม้อหรือกระทะใส่น้ำ ตั้งไฟจนกระทั่งน้ำร้อน จากนั้นนำชามที่มีช็อกโกแลตอยู่วางบนน้ำร้อน คนคนคนจนกระทั่งตัวช็อกละลายหมด ตอนนี้ปิดเตาก่อนก็ได้นะคะ เอาไว้ถ้ามันร้อนไม่พอค่อยเปิดเตาให้น้ำร้อนขึ้นก็ได้ เมื่อช็อกละลายหมด ยกลงจากน้ำร้อน พักทิ้งไว้ก่อน อย่าพักทิ้งไว้นานจนกระทั่งช็อกจับตัวเป็นก้อนแข็งล่ะ ก่อนลงมือผสมแป้ง เอาน้ำใส่ซึ้งแล้วตั้งไฟเตรียมไว้เลยนะคะ เมื่อผสมทุกอย่างเสร็จน้ำจะได้เดือดพอดีใช้งาน น้ำในซึ้งใส่ให้เยอะหน่อยเพราะว่าเราจะใช้เวลาในการนึ่งค่อนข้างนานค่ะ ตอนนี้นำชามผสมมาอีก1ใบ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 130 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่เกลือลงไป 1 หยิบมือ น้ำตาลทราย 60 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ ใครชอบหวานหน่อยเติมน้ำตาลทรายเพิ่มได้นะคะ สูตรของป้าจะไม่หวานมาก เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา ผงโกโก้ 15 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะ วัตถุดิบทุกตัวไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับป้านะ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว มนุษย์จนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดกระจายตัวเข้าด้วยกัน ใครไม่อยากมนุษย์แบบนี้ใช้วิธีการร่อนเอาก็ได้ เสร็จแล้วเติมนมสดลงไป 200 ml ใช้นมกล่องได้นมขวดได้ ใครมีลูกเล็กๆแล้วได้นมโรงเรียนมาใช้นมโรงเรียนได้เลยนะคะ 1 กล่องพอดี ถ้าใครไม่มีลูกยังไม่ต้องรีบมีค่ะ ซื้อนมใช้ไปก่อนเนาะ สุดท้ายค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชา ไม่มีไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่หอมกว่า คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว นำช็อกที่ละลายเตรียมไว้เทใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดว่าใครตั้งทิ้งไว้นานจนกระทั่งช็อกแข็ง เอาช็อกไปละลายใหม่เด้อ ใส่เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันแล้วเทลงพิมพ์ที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบไว้เลยค่ะ พิมพ์ในคลิปนี้ป้าใช้ขนาด 7x7 นิ้ว กระดาษไขบางทีม้วนเก็บไว้เมื่อเอามาใช้งานมันจะงอ เราสามารถนำส่วนผสมของบราวนี่ที่เตรียมไว้มาแตะแล้วก็ติดกับถาดแบบนี้ได้นะจ๊ะ เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์ กระแทกพิมพ์นิดหน่อยสัก 2-3 ทีพอเป็นพิธี หาฟอยล์ปิดพิมพ์ด้วยก็จะดีเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไปบนขนมในขณะที่นึ่ง ถ้าไม่มีฟอยล์หาผ้าขาวบางขึงฝาซึ้งก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าขึงหนาๆหน่อยนะคะ ถ้าปิดไม่ดีแล้วน้ำหยดลงบนหน้าขนมห้ามมางอแงนะ ตอนนี้น้ำที่เราต้มเตรียมไว้เดือดพอดีเลยค่ะ นำขนมวางลงไปนึ่งเลย น้ำต้องเดือดก่อนก่อนวางขนมนะคะสำคัญ นึ่งขนมด้วยไฟกลางเป็นเวลา 45 นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก เห็นน้ำที่กองอยู่บนฟอยล์นี่ไหม เห็นไหมถ้าเราไม่ปิดหน้าขนมนะ รับรองได้ซุปช็อกโกแลตแทนบราวนี่แน่ๆเลย วิธีดูว่าขนมสุกหรือยังให้เอาไม้จิ้มฟันสะอาดสะอาดยังไม่ใช้งานจิ้มลงไปในขนม ถ้ามันออกมาเกลี้ยงๆแบบนี้คือสุกแล้ว แต่ถ้ามีเนื้อขนมติดขึ้นมาด้วยนั่นแปลว่ายังไม่สุกนะคะ นำขนมออกจากพิมพ์แล้วตัดเป็นชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรนึ่งดังนั้นจะไม่มีหน้าฟิล์มหน้ากรอบนะคะ หน้าของขนมก็จะประมาณนี้ ใครทำสูตรนี้แล้วมาบ่นว่าป้าทำไมหนูทำตามแล้วหน้าไม่ฟิล์มอันนี้ป้าจะตีด้วยก้านมะยมนะ บราวนี่ตัวนี้ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นแล้วตัดได้เลยค่ะ รอยตัดคมดีอยู่ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นก่อน ป้าหน้ามันไม่สวยหนูไม่ชอบถ้าอย่างนั้นนำช็อกไปละลายแล้วใส่ถุงบีบหรือถุงแกงก็ได้ จากนั้นทำการบีบตามชอบได้เลยนะคะ บีบจนสาแก่ใจแล้วก็หยุดมือ ป้าจะตกแต่งเพิ่มเติมด้านบนด้วยช็อกชิปตัวนี้นะคะ ใช้ยี่ห้ออื่นได้นะ ไม่มีไม่ใช้ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลโรยสีต่างๆ M&M ใดๆได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เลย เสร็จเรียบร้อย กินได้แล้วจ้า เนื้อขนมด้านในก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ บอกไว้อีกข้อหนึ่ง สีของขนมที่ได้ ด้านบนจะสีเข้มกว่าเนื้อด้านในเด้อ ไม่ต้องตกใจ เป็นเรื่องปกติ อะ ว่าไปหน้าตาก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะ พอแต่งแบบนี้แล้ว เมนูนี้ทำแล้วป้าทดลองเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามา 3 วันยังโอเคอยู่นะจ๊ะ ถ้าใครจะทำขายหากล่องเล็กๆมาใส่ดูก็สวยดีนะจ๊ะเนี่ย อย่างกล่องอันนี้ด้านล่างป้ารองด้วยกระดาษดอลลี่ด้วยนะ ก็น่ารักตะมุตะมิดี กล่องที่ใช้ค่ะ ป้าใช้เป็นขนาด 8.2 เซนคูณ 8.2 เซน แล้วก็สูง 3 เซนนะคะ ราคาจำไม่ได้แล้ว คือใส่ลงไปแล้วบราวนี่จะไม่ใหญ่เต็มกล่องนะ ก็จะเหลือพื้นที่อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ ถ้าจะแต่งหน้าบราวนี่ก็อย่าแต่งให้มันสูงมากเด้อ เดี๋ยวมันจะชนฝากล่อง กระดาษดอลลี่ที่ป้าใช้รองในกล่องนะคะ เป็นขนาด 90 มิล ราคา 100 ใบ 18 บาท พวกนี้นะตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขายค่ะ ลองไปหาซื้อดู แมคโครมีขายไหมไซส์นี้ไม่แน่ใจจ้า เดี๋ยวถัดมาเราไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบบราวนี่นึ่ง 1 สูตร ช็อก compound ตัวที่ป้าใช้ในคลิปนะคะ ถ้าซื้อแมคโครตอนนี้มันอยู่ที่กิโลกรัมละ 166 บาท ใช้ไป 14 บาท 11 สตางค์ ตัวช็อก compound ตัวนี้ต้องบอกนะคะว่าแต่ละแหล่งราคาต่างกันนะ บางที่ราคาอาจจะสูงถึง 200 บาทต่อแท่งได้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 3 บาท 51 สตางค์ อิงจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราดาวฟ้า กิโลกรัมละ 27 บาท ราคานี้อิงจากแมคโคร ถ้าซื้อตลาดก็อาจจะโลละ 25-26 นะคะ เกลือตีไป 10 สตางค์ ผงโกโก้ 3 บาท 21 สตางค์ เบกกิ้งโซดา 50 สตางค์ น้ำตาลทราย 1 บาท 50 สตางค์ นมสด 10 บาท ถ้าเกิดว่าใครใช้นมโรงเรียนได้มาฟรีก็ตัดในส่วนนี้ทิ้งไปได้นะคะ กลิ่นวานิลาตีไป 2 บาท ช็อกชิพแล้วก็ช็อกที่ใช้บีบตกแต่งด้านบน ป้าตีไป 10 บาทค่ะ ใครใส่มากใส่น้อยยังไงตรงนี้คิดเพิ่มเองนะจ๊ะ ถ้าตามนี้แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบต่อบราวนี่นึ่ง 1 สูตรจะอยู่ที่ 44 บาท 93 สตางค์ 1 สูตร ป้าตัดแบ่งเป็น 9 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 ชิ้นเล็กๆที่ป้าตัดออกมาแล้ว จะอยู่ที่ 4 บาท 99 สตางค์ ตรงนี้บางคนอาจจะตัดแบ่งเป็น 10 ชิ้น เป็น 12 ชิ้นยังไงก็ได้นะคะ ก็หารกันเอาเองเนาะ สมมุติตัดเป็น 12 ชิ้น ก็เอาต้นทุนตอนแรกอะค่ะ 44 บาท 93 สตางค์มาหารด้วย 12 อะไรแบบนี้ไม่งงเนาะ ต้นทุนที่ป้าคิดให้อันนี้ยังไม่รวมค่ากล่อง ค่าแพ็กเกจต่างๆ ยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่าจีปาถะนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ และต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที บางคนซื้อของจากตามห้างตามซูเปอร์มาร์เก็ต บางคนซื้อของจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่บอกเลยนะคะ ราคาต่างกันมากๆ ป้าป้า แล้วถ้าหนูจะขายขายกี่บาทดี สมมุติว่าตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วใส่กล่องแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ ต้นทุนค่าขนมอยู่ที่ 4 บาท 99 สตางค์ ตีไป 5 บาทแล้วกันเนาะ ค่ากล่องค่ากระดาษดอลลี่อยู่ที่ 3 บาท 18 สตางค์ อันนี้คือราคาที่ป้าใช้นะ ใครใช้แบบไหนคิดเองใหม่อีกทีด้วยนะจ๊ะ ถ้าตามนี้เป็นป้าป้าจะขายกล่องละ 13 ถึง 15 บาท แน่นอนนะว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอก คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเอง อย่างที่ป้าย้ำเสมอๆว่าต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน เมื่อคิดต้นทุนเสร็จแล้ว บวกทุกอย่างเข้าไปให้เรียบร้อยนะ แล้วบวกกำไรที่พอใจ จากนั้นตั้งเป็นราคาขายได้เลยค่ะ แต่ละคนพอใจในกำไรที่แตกต่างกันเนาะ คือเอายังไงก็ได้อะค่ะ ให้เราคิดว่ามันคุ้มค่าเหนื่อย บางทีป้าเห็นคนตั้งราคาขายแล้วป้าปวดใจแทน คือสมมุติต้นทุนรวมค่ากล่องรวมอะไรแล้วเนี่ย อยู่ที่ 9 บาท ขาย 10 บาทอย่างเงี้ย เอากำไรแค่บาทหนึ่งป้าว่ามันจะไม่คุ้มค่าเหนื่อยเอาเนอะ คิดให้ดีๆก่อนตั้งราคาขายนะคะ เพราะว่าเมื่อเราตั้งราคาขายไปแล้วเนี่ย การจะขึ้นราคาขึ้นยากมาก พูดเยอะอีกแล้วลืมตัวค่ะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ